ก็คุยกันดูมันจะได้มีรายละเอียดอ่ะนะ
คือโยมกราบขอโทษหลวงพ่อนะคะที่ออกความเห็น
ได้ ยินดียินดีเราไม่ได้รีบอะไรแล้วก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นเพราะว่า ไอ้เรื่องความคิดความเห็นเรื่องภาษาเนี่ยมันแน่นอนนะเนาะมันบางทีมันเข้าใจกันไม่ตรงกัน แต่จริงๆก็คือเรื่องเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่
<laughs>
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ เพียงแต่ว่าคือโยมไม่ทราบว่าที่หลวงพ่อสอนมาทั้งหมดเนี่ยคือพอดีที่เมื่อเช้าหลวงพ่อสอนของที่ปิดคอร์ส
เหมือน
ที่หลวงพ่อสอนนะคะ เมื่อสักครู่โยมก่อนที่โยมจะ พิมพ์บอกหลวงพ่อโยมก็ฟังก่อนนะคะโยมฟังมาเกือบชั่วโมงกว่าๆโยมก็นั่งฟังอยู่
อ๋อหลังสุดนี้ใช่ไหมหลังสุด
โยมก็ ใช่ค่ะใช่โยมก็เลยไม่รู้ว่า คือหลวงพ่อสอนความรู้สึกตัวอย่างนี้ทุกคอร์สหรือเปล่าคะเหมือนกันอย่างนี้ทุกคอร์สหรือเปล่า
ก็ไปต่อยอดในแนวนี้หมดเลยหลวงพ่อขอเหตุผลนิดหนึ่งก่อนเนาะ
อืม
คือเกิดจากความผิดพลาดของหลวงพ่อที่หลวงพ่อพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่หลวงพ่อจะเข้าใจแบบเนี้ย หลวงพ่อเจริญสติมาเยอะมากเลยแล้วก็กระทั่งว่ามีความเข้าใจในเรื่องของธรรมะเนาะเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจเรื่องความไม่ใช่ตัวตนเข้าใจหมดแต่มันมาติดตรงที่ว่าหลวงพ่อไม่เคยเห็นตัวเองเลยว่ามีตัวหลวงพ่อเนี่ยตัวเบอร์เริ่มเลยที่เป็นผู้เข้าใจ เป็นผู้มีความรู้ในข้อธรรมแต่ทีนี้พอมันกลับมาเห็นว่าเอ้ายังมีตัวหลวงพ่ออยู่นี่ ยังมีตัวตนเมื่อก่อนเนี่ยมันเข้าใจในเรื่องไม่ใช่ตัวตนเข้าใจหมดแต่ความเป็นตัวตนที่ตัวเองมีเนี่ย มันเห็นไม่ได้พอเห็นไม่ได้ปั๊บตรงนี้หลวงพ่อเห็นจุดอ่อนเลยว่าคนปฏิบัติธรรมที่หลายๆปีมากเนี่ย น้อยคนที่จะเห็นตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นอวิชชาเนาะซึ่งรู้ได้ยาก ถ้าไม่มีคนมาบอกมาชี้เนี่ยมันเห็นได้ยากสุดๆหลวงพ่อก็เอาตรงนี้มาต่อยอดให้กับโยมก็หมายความว่า เช่นที่หลวงพ่อยกตัวอย่างเนี่ย เรื่องของการเห็นก็ดีการได้ยินก็ดีทำไมหลวงพ่อต้องใช้อุบายแบบนี้ จริงๆเนี่ยโยมลองดูนะเวลาสมมติไปเห็นอะไรก็แล้วแต่เห็นสิ่งนอกตัวเนี่ย ด้วยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไปยึดการเห็นว่าเราเห็น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดว่าเราเห็นนะแต่ลึกๆอ่ะ มันเป็นเราโดยอัตโนมัติแต่ถ้าย้อนกลับมาที่ตัวเองเนี่ยตรงนี้เป็นสติปัฏฐานแล้ว เห็นตัวเองที่เป็นผู้เห็นก็คือหมายความว่าผู้เห็นก็คือตัวเราทั้งตัวเลยที่เป็นผู้เห็น แต่พอมีสติสัมปชัญญะมันกลับมาเห็นตัวเองทั้งตัว พอเห็นตัวเองทั้งตัวตรงนี้ถ้าว่ากันโดยแบบคำสมมุติที่เป็นบัญญัติเนาะที่พระพุทธเจ้าบัญญัติตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นญาณวิมุตติญาณทัศนะ
ค่ะ
คือเป็นการรู้ตามความเป็นจริงตามความเป็นจริงเลยว่าไอ้ตัวเราเนี่ย ที่เป็นผู้เห็นที่เคยเข้าใจผิดว่ามันเป็นเราเนี่ยแต่พอเห็นตัวเองเนี่ยมันก็เกิดญาณเป็นญาณวิมุตติญาณเป็นปัญญาญาณเป็นอะไรทั้งหมด ตรงเนี้ยถ้าสมมติหลวงพ่อจะใช้เป็นภาษาบาลีแบบเนี้ย ไอ้คนทั่วไปมันก็ความรู้สึกว่ามันเข้าใจยากอีกหลวงพ่อก็ใช้ภาษาซื่อๆเลยว่า ถ้าเห็นกลับมาเห็นตัวเราทั้งตัวเนี่ยหลุดพ้น หลุดพ้นเพราะอะไรหลวงพ่อเข้าใจเลยว่าถ้าเห็นตัวเองหลุดพ้น แต่ว่าไอ้หลุดพ้นเนี่ยหลวงพ่อไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาอะไรแต่เข้าใจโดยเป็นปัจจตังว่า ถ้ากลับมารู้ตัวเองมันหลุดพ้น 100% เหมือนกับที่หลวงพ่อคำเขียนกล่าวว่า เมื่อเห็นก็ไม่เข้าไปเป็น ตรงนี้หลวงพ่อก็เลยเข้าใจแบบแจ่มแจ้งมากเมื่อเห็นไม่เข้าไปเป็นก็แปลว่าเมื่อเห็นเรา ก็ไม่หลงผิดไม่เข้ามาเป็นเราเมื่อเห็นทุกข์เห็นอะไรก็ตามอ่ะ มันจะไม่เป็นสิ่งนั้นเนาะเพราะว่ามันไม่มีตัวผู้เห็นแล้วตอนที่มันเกิดญาณอ่ะมันเป็นเห็นเป็นภาวะหลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่าภาวะเห็นภาวะที่เห็น ตรงนี้แหละเมื่อก่อนเราหลวงพ่อก็ฟังหลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อก็ไม่คือมัน get เหมือนกัน get แต่แบบ get แบบที่เรา get เวลาปฏิบัติตามที่เราฟังหลวงพ่อคำเขียนนะที่บอกว่าเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้วการที่ให้เห็นอะไรแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ยความรู้สึกที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมาก็คือว่ามันสร้างตัวเห็นขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปเห็นอีกสิ่งหนึ่ง ให้เป็นสิ่งถูกเห็น หลวงพ่อแต่ว่าโอเคในขณะที่มันสร้างว่า ให้เห็นอะไรแล้วไม่เข้าไปเป็นเนี่ยโดยยังมีตัวเราเป็นผู้เห็นเนี่ยความรู้สึกว่ามันก็คลายทุกข์ระดับหนึ่งเนาะ แต่พอมันเห็นที่ไม่ใช่เราเป็นผู้เห็นตรงเนี้ยมันยิ่งแจ้งเข้าไปอีกว่านี่แหละหนทางอันเนี้ยเป็นมรรคอันแท้จริงที่หลวงพ่อคำเขียนได้กล่าวถึง หลวงพ่อก็เลยมีความคิดเอาเองอะนะว่าคนหลายคนเนี่ยมักจะสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นเราเป็นผู้เห็น แต่ไม่รู้ตัวว่าไอ้ตัวที่สร้างเนี่ยมันคือสังขารเป็นปรุงแต่งขึ้นมาภายหลังแต่เดิมมันไม่มีหรอกแล้วไปสร้างให้มาเป็นผู้เห็นเหมือนกับว่าถอยมาอยู่ห่างๆมาดูข้างหลังเพื่อที่จะเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเห็นแล้วก็จะได้ไม่เข้าไปเป็นเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ย หลวงพ่อผิดพลาดมาก่อนแล้วหลวงพ่อไม่รู้ตัว แต่เมื่ออีกขั้นหนึ่งเลยรู้ว่าโอ้มันสร้างตัวตนเดิมมันไม่มีแล้วมันก็สร้างมาเป็นผู้เห็นมันก็ยิ่งผิด ก็ด้วยเหตุนี้ที่หลวงพ่อต่อยอดในทางปัญญาโดยตามที่โยมได้ยินได้ฟังว่าทำไมหลวงพ่อพูดแบบนี้แบบนี้ โอเคนะเดี๋ยวให้โยมออกความเห็นต่อได้
ค่ะ ค่ะคือ ตั้งแต่ที่โยมสนทนาธรรมกับหลวงพ่อมาตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งก่อนที่โยมจะกลับโยมเข้าใจค่ะเพราะว่าอย่างที่โยมเล่าสภาวะธรรมให้หลวงพ่อฟังอ่ะ สภาวะธรรมของโยมอ่ะก็เป็นตามที่โยมเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าถ้าถามว่า โยมรู้สภาวะธรรมพวกนี้มาจากการที่โยมปฏิบัติมาเรื่อยๆแล้วโยมรู้เรื่องขันธ์ห้า โยมแยกขันธ์ห้าได้มันก็เลยทำให้โยมเจอสภาวะธรรมต่างๆที่โยมรู้ว่า มันภาษาของหลวงพ่อคือว่ามีผู้เห็นแต่โยมจะเรียกว่าเป็นจิตรู้เป็นผู้รู้อะไรก็แล้วแต่มันก็คือตัวเดียวกันคือโยมก็สัมผัสตรงนั้นได้แต่ว่าพี่ๆหลายคนเขาไม่ถึงแต่ คือโยมฟังจากหลวงพ่อตั้งแต่วันแรกโยมเข้าใจหมดค่ะเพียงแต่ว่าภาษาที่เราพูดสื่อ คืนวันนั้นคือภาษาที่เราพูดมันอาจจะสื่อกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่มันก็คือความเข้าใจที่มันตรงกันแต่ว่าที่โยมถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อจัดคอร์สความรู้สึกตัวเหมือนกันหรือเปล่าคืออันนี้โยมต้องอันนั้นก่อนว่าคือโยมอ่ะ ฟังจากหลวงพ่อมาทั้งหมดคือโยมเข้าใจค่ะสิ่งที่หลวงพ่อพยายามถ่ายทอดแล้วมันก็คือความจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คนจะสอนแต่ โยมรู้สึกว่า ตัวโยมนะคะไม่เกี่ยวกับคนอื่นตัวโยมรู้สึกว่าสิ่งที่หลวงพ่อสอนอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นสภาวะธรรมขั้นอีกขั้นหนึ่งค่ะอีก step หนึ่งขึ้นมาซึ่งถ้าถามว่าอย่างกลุ่มของโยมพวกพี่สมจิตพี่บาพวกเนี้ยเขายังมาไม่ถึงค่ะเขาก็พอเขาฟังเขาก็งงๆนิดนึงเขาก็จับต้นชนปลายไม่ถูก แล้ว ไซโกคนที่บอกว่าเขาเสื่อมพอหลังจากนั้นก็มานั่งคุยกันแล้วเขาก็ เขาก็ถาม โยมหลายเรื่องแล้วโยมก็ตอบให้เขาฟังแล้วเขาก็กระจ่าง คือโยมจะบอกว่า คือสำหรับโยมนะคะ คือก่อนที่โยมจะมาถึงจุดนี้ได้อะโยมก็แสวงหาเพราะว่า ตั้งแต่แรกที่โยมเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าโยมปฏิบัติ อย่างจริงจังเนี่ยคือโยมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าโยมทำได้ยังไงเพราะว่าไม่มีคนบอกไม่มีคนแนะนำแต่โยมก็ไม่ทราบว่าโยมทำได้ยังไงที่บอกว่ามีอะไรก็กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวแล้วก็ แปรงฟันหรืออะไรก็ใส่ความรู้สึกตัวโยมก็ไม่ทราบว่าโยมทำได้ยังไงจนกระทั่งมีสติอัตโนมัติแต่โยมก็ไปต่อไม่เป็นโยมก็ย่อมอยู่กับที่มาเป็นปีจนกระทั่งมีเพื่อน ส่งลิงก์ของพระอาจารย์ให้โยมก็เลยเลิกฟัง ขันธ์ห้าพอโยมฟังขันธ์ห้าปุ๊บโยมเก็ตเลยแล้วโยมก็มาดูขันธ์ห้าในตัวเองจนกระทั่งมันแยกขันธ์ห้าได้ตอนแรกโยมดูแค่สองตัวคือตัวสัญญากับตัวสังขาร แล้วพอโยมเห็นการทำงานของมันนะคะว่าความคิดอันนี้มาจากสัญญาความคิดอันนี้มาจากสังขารพอโยมดูได้สองตัวแล้วหลังจากนั้นโยมก็เริ่มดูได้หมดเลยแล้วโยมก็แยกออกมาได้หมดเลยพอไปถึงตรงนั้นได้โยมก็ไปต่อไม่เป็นอีกแล้วคือไม่รู้ต้องทำยังไงจนกระทั่งพอโยม ฟังของพระอาจารย์แล้วลิงก์ของหลวงพ่อปอก็เด้งขึ้นมา โยมก็เลยเปิดฟังทั้งที่เมื่อหลายปีก่อนโยมก็ฟังหลวงพ่อไม่รู้เรื่องแยกกายแยกจิตแยกธาตุแยกขันธ์โยมไปไม่ถึงโยมก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่พอถึงจุดนั้นพอโยม ฟังหลวงพ่อโยมเก็ตเลยโยมฟังเข้าใจหมดเลยสิ่งที่หลวงพ่อปองสอนทุกอย่างแล้วโยมก็ปฏิบัติตามแนวของหลวงพ่อมาตลอด คือสิ่งที่โยมกำลังพูดเนี่ยโยมจะบอกว่า คือสถานที่แต่ละสถานที่โยมเข้าใจค่ะว่าพระอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยคือปฏิบัติยังไงก็สอนอย่างนั้นแต่ว่าจะหาแต่ละที่ที่สอนเรื่องขันธ์ห้าไม่มีเลยค่ะ คือส่วนใหญ่ก็คือจะสอนแค่ทฤษฎีอะว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้ ไปดูแต่ไม่มีใครที่จะสอนว่า ต้องทำยังไงกับขันธ์ห้าต้องปฏิบัติยังไงต้องดูยังไง หลวงพ่อพอเข้าใจไหมคะ
เข้าใจหมดที่เข้าใจ
ค่ะ คือกว่าที่โยมจะมาถึงจุดนี้โยมก็แสวงค่ะโยมแสวงหาแล้วก็ปฏิบัติก็ลองผิดลองถูกมันยังของพ่อแล้วค่ะจนถึงจุดนี้โยมก็คือเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วก็เข้าใจสภาวะธรรมทุกอย่างเพียงแต่ว่าโยมรู้สึกว่าสภาวะธรรมที่หลวงพ่อกำลังสอนมันจะเป็นอีก step หนึ่งที่มันสูงขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนที่ยังมาไม่ถึงอ่ะเขาจะไม่รู้เขาจะไม่เข้าใจอย่างกลุ่มโยมที่
เดี๋ยวขอแป๊บพอดีโยมแป๊บหนึ่งพอดีเขามาส่งเพลนะแป๊บหนึ่งนะโยม
3 คนที่มาด้วยกัน ค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อเสร็จหลวงพ่อจะมาบอกมันยังไม่ต้องวาง
ค่ะค่ะ
ต่อเลย
ค่ะ ก็เป็นอย่างที่โยมเล่าให้ฟังนะคะแล้วพูดตรงๆว่ากลุ่มมหาชัยโยมจะเรียกว่ากลุ่มมหาชัยนะคะเพราะว่ากลุ่มของโยมอ่ะของพี่สมนะคะ พี่สม บ้านเขาเปิดเป็นโรงไม้แล้วเขามีสถานที่แล้วปกติเนี่ย ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยบ้านพี่สมจิตก็จะเปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็นิมนต์พระอาจารย์วัฒนะมาสอน แล้วโยมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มมหาชัยแล้วพูดตรงๆว่า ในกลุ่มมหาชัยก็ยังไม่ค่อย มีคนได้สภาวะธรรมเท่านี้เท่าไหร่ ทุกคนก็เลยเหมือน ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเท่าไหร่หรอกค่ะ แล้วอย่างพี่สมเขาก็รู้ค่ะรู้ทฤษฎีรูปเวทนาสัญญาสังขารแต่เขาก็ยังแยกขันธ์ห้าไม่ค่อยได้แต่ว่ามีเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะมีคนในกลุ่มคนหนึ่งคือเจลู เขาก็อยากเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าอยากเรียนรู้แล้วก็ อยากจะปฏิบัติให้ก้าวหน้าแต่โยมจะบอกทุกคนว่าโยมไม่สอนเพราะว่าโยมก็กำลังเดินทางอยู่โยมสอนใครไม่ได้ เพียงแต่ว่าถ้าโอเคคือโยมจะเล่าสภาวะธรรมให้ฟังว่าโยมปฏิบัติยังไงโยมเจอสภาวะธรรมอะไรและอะไรที่ โยมตอบได้โยมก็จะตอบเพราะฉะนั้นเจ๊ลูเขาก็จะโทรหาโยมตลอดเวลาเลยว่าขันธ์ห้าต้องดูยังไงโยมก็ เล่าสภาวะธรรมที่โยมเคยปฏิบัติแล้วก็ ดูยังไงอะไรเนี่ยจนกระทั่งเจ๊ แต่โยมก็จะให้เจ๊เขายกตัวอย่างว่าอย่างขันธ์ห้าเนี่ยถ้าจะดูตัวสัญญาตัวสังขารเนี่ยให้เขายกตัวอย่างว่าเขาเข้าใจแค่ไหนยังไงแล้วโยมก็จะเสริมต่อให้เขาว่าอันเนี้ยถูกต้องไหมอันนี้ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วจนกระทั่งทุกวันเนี้ยเจ๊ผ่านมาประมาณปีหนึ่งปีกว่าเจ๊เขาก็แยกขันธ์ห้าได้แล้วเขาก็เห็นขันธ์ห้าทำงานตลอดเวลาเหมือนกัน
โอเค
ก็ประมาณนี้นะคะโยมก็เลยรู้สึกว่า
ก็เป็นอย่างนี้คล้ายๆว่าโยมก็เหมือนกับว่าให้หลวงพ่อเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นธรรมะขั้นสูงเกินก็ให้ถอยลงมาเพื่อแจกแจงขันธ์ห้ายกตัวอย่างคือให้เขาเข้าใจขันธ์ห้าใช่ไหมประมาณอย่างนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้ไม่โยมไม่กล้านั่นหรอกค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้คือ
ไม่หมายถึงว่า ความ
โยมแค่
ถ้าเพราะว่าเมื่อกี้ที่โยมพูดถึงว่าหลวงพ่อเนี่ยเหมือนกับว่าบางทีอาจจะไปต่อยอดขั้นสูงแต่ว่าพื้นเนี่ยพื้นของผู้เรียนเนี่ยเขายังไม่รู้จักขันธ์ห้าเลยคล้ายๆว่าจะให้แบบนี้ไหมลดเพดานลงหรือยังไงหรือว่าคุยกันแค่เฉยๆยังไงเดี๋ยว
ก็โยมไม่ทราบเหมือนกันว่าคือหลวงพ่อจะอะไรหรือเปล่าเพียงแต่ว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาแบบนี้เนาะ
พอดีเมื่อค่ะ
ถ้างั้นลองเอาแบบนี้ดูจริงๆเนี่ยที่โยมพูดมาเนี่ยเหมือนกับว่า
ค่ะ
เขายังไม่รู้จักขันธ์ห้าเขาไม่เข้าใจทีนี้ที่หลวงพ่อบอกว่า ไอ้ความเนิ่นช้าของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็เคยไปเรียนเรื่องขันธ์ห้าจนกระทั่งว่าเข้าใจแล้วละเรื่องขันธ์ห้าเนาะแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจคือมันยังมีตัวเราเป็นผู้ไปเรียนเรื่องขันธ์ห้า แล้วตัวเราเป็นผู้มีความรู้เรื่องขันธ์ห้าตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าถึงแม้ว่าจะเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเข้าใจความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดแล้ว แต่มันยังมีเราซึ่งเป็นตัวตนหนึ่งเช่นผู้ไปเรียนเรื่องขันธ์ห้าเห็นไหมมีตัวตนผู้ไปเรียน สองเมื่อเรียนแล้วก็มีตัวตนผู้เข้าใจ สามเมื่อผู้เข้าใจแล้วมันก็มีตัวตนคือผู้รู้แจ้งในขันธ์ห้าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอวิชชาเพราะว่าไม่ทวนกลับมาที่ผู้ไปเรียนว่าผู้ไปเรียนเนี่ยจริงๆก็คือขันธ์ห้าทั้งยวงเลย ผู้รู้แจ้งในขันธ์ห้าก็คือตัวเรานั่นแหละตัวเราก็คือตัวเดียวกับขันธ์ห้าเลยเพราะฉะนั้นจะต้องทวนกระแสคือย้อนเข้ามาที่ตัวเรา
อืม
ทุกอย่างมันจะจุดจบก็คือทวนกระแสไปเห็นต้นตอของมันก็คือตัวเรานั่นเองทีนี้หลวงพ่อลองพูดเพื่อให้เห็นภาพเลยเนาะ
อืม
เห็นภาพก็คือว่าเราเกิดมาเนาะเริ่มต้นจากความไม่รู้ที่มีอวิชชาห่อหุ้ม
ค่ะ
พอไม่รู้ปั๊บเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนโดยไม่รู้สึกตัวว่ามีการยึดมั่นถือมั่น แต่เพราะเหตุนี้เพื่ออยากจะสมมติว่าคนปฏิบัติธรรมเนาะเพื่อที่จะถอนความยึดมั่นถือมั่นเริ่มต้นยังไงก็เริ่มต้นเนี่ยเข้าหาธรรมะแต่ตอนเข้าหาธรรมะก็ยังมีตัวตนอยู่ยังมีอวิชชาอยู่ก็ไปเรียนอภิธรรมบ้างเรียนภาคปริยัติอะไรบ้างแต่ก็ยังมีตัวเราเป็นที่ยังยึดขันธ์ห้าเป็นผู้ไปเรียนอยู่ สุดท้ายเนี่ยจบมหาปริญญา9ก็ตามอ่ะ มันก็ยังถ้ายังมีอวิชชาเนาะคือยังไม่ทวนกระแสไปถึงต้นตอเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราเป็นผู้เรียนจบ ปริญญาชั้นสูงสุดคือปริญญา9เห็นไหมยังมีตัวเราอยู่ ตรงนี้เองอ่ะที่หลวงพ่อเห็นจุดอ่อนก็คือว่าคนที่มีปัญญามากในทางธรรมะเนี่ยแต่ทำไมไม่พ้นทุกข์ยังมีปัญหากับความยังทุกข์อยู่ก็เพราะอะไรเพราะไม่ทวนย้อนมาที่ ต้นตอของมันต้นตอของมันก็คืออวิชชาอวิชชาตรงไหนอวิชชาคือหลงยึดแต่ยังไม่รู้ว่ายึด ตรงนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอาละหลวงพ่อแบบเหมือนกับว่าบางทีคล้ายๆว่าเป็นความในใจของหลวงพ่อเนาะ ว่าผู้สอนธรรมะเนี่ยมันมีหลากหลายสอนระดับทานก็มีศีลก็มีสมาธิก็มี
ค่ะ
แล้วก็สอนเรื่องอะไรนะ ขั้นวิมุตติหลุดพ้นก็มี หลวงพ่อก็เหมือนกับว่าโอเคไอเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์หมดไม่มีใครบังคับว่าต้องมาฟังใครคนเดียว ผู้ที่จะให้เข้าใจธรรมะมันก็ต้องฟังหลากหลายเนาะแล้วผสมผสานไปต่อยอดกันว่าองค์นี้พูดระดับนี้อย่างนี้เฮ้ยต่อมาเอ้ยองค์นี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นปัญญาของผู้เรียนเองทีนี้ถ้าผู้เรียนมาเจอกันต่อยอดเข้าก็จะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนาะมันยังมีตัวเราไปเรียนนี่นาตัวเราไปรู้เรื่องขันธ์ห้าไปเรียนเรื่องขันธ์ห้าแต่อีกท่านหนึ่งเขาย้อนกลับมาที่ผู้ไปเรียนผู้ไปเรียนคือใครผู้ไปเรียนเอ้ายังเป็นเราอยู่เลยพอรู้เราแค่นี้ตรงนี้ที่หลวงพ่อใช้คำว่ากลับมารู้สึกตัวเพราะตรงนี้มันเป็นกลับมารู้สึกตัวแบบเขาเรียกว่าถึงต้นตอของอวิชชาเลยอ่ะ ทีนี้ถ้าใครเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเห็นแต่ตัวเองและจากนี้ไปเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเห็นแต่ข้างนอกเนาะเห็นแต่ขันธ์ห้าจากความจำความคิดเรื่อง เห็นข้างนอกเห็นเรื่องสถาบันสำนักโน้นสำนักนี้แต่ตอนนี้กลับมาเห็นตัวเองแล้วก็เห็นด้วยปัญญาอันชอบว่าตัวเองทั้งตัวคือขันธ์ห้านั่นเองตรงนี้จึงเขาเรียกว่าถอนรากถอนโคนแล้วก็ดับตัวตนอย่างสนิทหมายถึงว่าขันธ์สนิทปัจจุบันเนาะแต่บางครั้งบางคราวมันก็เผลอแต่ ด้วยเหตุที่มีปัญญาเข้าใจถึงขั้นสูงสุดแล้วถอนรากถอนโคนมันเผลอไม่นานพอเผลอเป็นเราอีกแล้วมันก็จะรู้พอเผลอว่าเป็นเรามันก็จะรู้ตรงนี้หลวงพ่อเลยเน้น ก็เลยเข้าใจแหละว่าบางครั้งมันยากแต่ว่าถ้าผู้ที่มีปัญญาอยู่บ้างเนี่ยเพราะว่า จากประสบการณ์ที่หลวงพ่อแบบให้ธรรมะแนวนี้นะมีคนตื่นเยอะมากเลยบางคนบอกปฏิบัติธรรมมา
ค่ะ
20-30 ปีไม่เคยรู้แบบกลับมาเห็นตัวเองแบบจังๆขนาดนี้สักทีเพราะว่ามัวแต่เอาตัวเองไปเรียนไปรู้ไปฟังไปสนทนาแต่ไม่เห็นตัวเอง หลวงพ่อก็เลยนึกเอาละงานเนี่ยถ้ามีคนแบบเข้าใจนะมันก็ไม่เสียหาย แล้วหลวงพ่อไปนึกถึงอันนี้ไงโยมที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยที่ว่าหลังจากฉันอาหารจากนางสุชาดาใช่ไหม แล้วก็ขอถาดมาเพื่ออธิษฐานว่า
ค่ะ
ถ้าถาดเนี่ยมันทวนกระแสคือทวนน้ำได้เนี่ยก็จะตรัสรู้ได้ หลวงพ่อมาพิจารณาแล้วเนี่ยโอ้มันเข้ากันได้เป๊ะเลย คือคนส่วนใหญ่อ่ะมันไหลไปตามน้ำคือไหลออกจากตัวไหลออกจากต้นทางไปไกลห่างตัวไปเรื่อยไปเรื่อย แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะโยมลองนึกภาพดูที่เห็นไหมมันทวนเนาะ มันทวนจากรู้ภายนอกก็กลับมารู้ภายในคือรู้ตัวรู้ขันธ์ห้า พอรู้ขันธ์ห้าอีกทวนอีกว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันมาเกิดมาจากไหน ทีนี้ก็เกิดจากถ้าเข้าใจก็คือถ้าดูที่ต้นน้ำจริงๆนะขันธ์ห้าเนี่ยมันมาทีหลังหมดเลย ขันธ์ห้ามันมาทีหลังก็แสดงว่าก่อนมีขันธ์ห้ามันก็ต้องมีอีกสิ่งหนึ่งแน่นอน สิ่งนั้นคือความไม่มีเนี่ยถ้าทวนมานะเพราะขันธ์ห้าเนี่ยอย่างสมมติ
ค่ะ
ตัวเราใช่ไหมตอนนี้มีแล้วแต่ถ้าลองทวนดูที่ว่าก่อนมีมันมีอะไรก็จะพบว่า มีความไม่มี แต่ทีนี้ถ้าเราทวนในใจนะทวนในใจเนี่ยว่าความโกรธความรักความกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหมดเนี่ยพวกนี้มันเป็นความมีหมด แต่ถ้าทวนให้ถึงต้นน้ำจริงๆเนี่ยมันพบว่าเป็นความไม่มี พอพบเป็นความไม่มีนั่นแหละที่สุดของทุกสิ่งแล้ว เพราะทุกสิ่งมันเกิดจากความมีใช่ไหมอารมณ์ในใจนะความรักความโลภความโกรธความหลง ความหงุดหงิดความรำคาญพวกนี้มันเกิด มาจากความไม่มีหมดเลย ถ้าทวนไปพบความไม่มีนั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์แล้วความไม่มีเนี่ยจะบัญญัติว่าอะไรล่ะก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อย รู้จักทวนว่ามันที่สุดคือความไม่มี ความไม่มีเช่นไม่มีกิเลสไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มีไม่มีไม่มีนั่นแหละคือที่สุดจริงๆหลวงพ่อจึงย้ำไงเวลา ทดสอบแบบก็เพื่อให้ทวนไงเห็นหลอดไฟไหมเห็นทวนมาเห็นตัวเองอันนี้ถ้ากลับทวนแล้วพอเห็นตัวเองปั๊บจริงๆมันต้องทวนอีกไงแต่ไอการที่ให้เห็นตัวเองเนี่ย คนก็เข้าใจยากอยู่แล้วไงแต่บางคนพอเข้าใจบอกเห็นตัวเองแล้วเห็นตัวเองแหละแต่เขาไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีแต่สิ่งที่ไม่มีคืออะไรหลวงพ่อก็บางครั้งบางคนเข้าใจหลวงพ่อบอกว่าสิ่งที่ไม่มีก็คือไอ้เนี่ยหลวงพ่อจะใช้คำว่าเช่นเห็นนะ เห็นโอเคการเห็นนะมันเห็นจริงๆเห็นภายนอกก็เห็นได้ เมื่อทวนมาเห็นตัวเองก็เห็นได้แต่เห็นเนี่ยเป็นความไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีเราในเห็น จึงมีแต่การเห็น ในเห็นเนี่ยเห็นนะภาวะที่หลวงพ่อคำเขียนพูดถึงภาวะที่เห็นนะตรงนั้นแหละมันไม่มีเราเห็นไหมใช้คำว่าไม่มีแต่ภาวะของการเห็นนะมันมีอยู่คือเห็น แต่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่คนมันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นแหละความไอ้เรียกว่าไม่ใช่นั่นแหละคือไม่มี จะบอกว่ามีคนเห็นก็ไม่ใช่จะบอกว่าคนสัตว์เห็นก็ไม่ใช่จะบอกว่าผีเห็นก็ไม่ใช่คือ รวมแล้วคือไม่มีผู้เห็นมีแต่สักแต่ว่าเห็นมีแต่เห็น ซึ่งเป็นธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งมากแต่มันยากสำหรับ สำหรับผู้ที่เหมือนกับว่ามีอวิชชาห่อหุ้มมันนะ แต่หลวงพ่อมองว่าเอาละเมื่อมีคนเข้าใจได้หลวงพ่อก็ถ่ายทอดต่อแล้วก็ให้โยมก็เลือกฟังเอาเลือกฟังก็คือว่าถ้าฟังแนวนี้ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพัก ไอ้ธรรมะมันก็ไม่ได้บังคับอยู่แล้วเนาะทางเลือกมันเยอะแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสได้มาสัมผัสแล้วก็ฟังด้วยจิตที่มีสติมันย่อมมีสมาธิมีปัญญาด้วยการเห็นตามแล้วก็จะเกิดปัญญาหมายความว่า เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแล้วก็สามารถเห็นตามได้อย่างชัดเจนแล้วก็จะเข้าใจได้ว่าไอ้ที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยก็คือ ก็เข้าใจถึงความไม่มีความไม่มีนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นความไม่เกิดไม่ปรากฏ ซึ่งพระอรหันต์ ทุกพระอรหันต์แหละก็จะไปพบสิ่งนี้ ไม่ว่าอรหันต์ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายรู้จักถึงความไม่มีเพราะว่ามันพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายความเกิดแก่เจ็บตายเป็นความมีใช่ไหมแต่อันนู้นนะมันเป็นพ้น แล้วก็ไอ้ที่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยจริงๆก็คือไอ้ขันธ์ห้าที่มันเปลี่ยนสภาพเองเลยสมมติบัญญัติว่าเป็นการเกิดเป็นการแก่เป็นการเจ็บเป็นการตายแต่ขันธ์ห้าก็ถือว่าเป็นความปรากฏ แต่ความไม่มีอ่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่พ้นไปจากขันธ์ห้าแล้ว เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยโยม
โยมเข้าใจแล้วค่ะ โยมเข้าใจเจตนาของหลวงพ่อแล้วค่ะ
เคลียร์เนาะ เคลียร์
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะ
ทีนี้
กราบขอโทษนะคะหลวงพ่อ
ได้นะโอเคนะเราก็หลวงพ่อแบบนี้แหละก็รับฟังทุกคนเลยเนาะรับฟังทุกคนไม่มีข้อขัดแย้งอะไรก็หมายความว่าที่พูดก็เป็นการสังขารทั้งหมดเนาะที่พูดได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่โล่งเลยคือแบบถ้าไม่ยึดมั่นประการใดมันเป็นก็เหมือนกับว่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ขันธ์ห้าปรุงแต่งแล้วเกิดดับไปแต่สิ่งที่วิสังขารนะมันไม่ใช่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ปรากฏอย่างที่ได้ชี้บอกประมาณนี้
ค่ะ
โอเค <laughs> ดีใจที่ได้สื่อสารคุยกัน
ได้ค่ะ ค่ะ กราบขอโทษนะคะหลวงพ่อ
สาธุจ้ะ
ค่ะ
เจริญ
โอเคค่ะหลวงพ่อ
เจริญ
ค่ะกราบหลวงพ่อค่ะ
เจริญพร